กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้และทักษะการดูเหรียญหลวงพ่อใหญ่วัดลำพระยา ปีพ.ศ. 2522 อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เหรียญปีพ.ศ. 2522 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อใหญ่วัดลำพระยาครับผม ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับ เป็นเหรียญที่มี2เนื้อนะครับ มีเนื้ออัมปาก้ากับเนื้อทองแดงกระไหลไฟนะครับผมนะ หรือเขาเรียกว่าผิวไฟหรือมันปูนั่นเองนะครับผมนะ ก็ไปดูกันเลยครับไป โอเคครับ มาดูเหรียญแรกเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อใหญ่วัดลำพระยาเนื้ออัมปาก้านะฮะ นี่ครับผม จะเห็นรายละเอียดนะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับ สร้างจำนวนไม่มากนะครับ เนื้ออัมปาก้าสร้างจำนวนไม่มากนะครับ นะครับผมนี่ฮะ นี่คือขอบตัดนะฮะ นี่ครับ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดลำพญานะครับ แล้วก็ยันของท่านนะครับ นี่ครับขอบตัดนะครับ จะเลื่อนช้าๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ ข้างหน้านะจะเขียนว่า1ตุลาคม 2522 ครับ แล้วก็มีพระครูประสุทธิ์สังฆกิจนะครับ หรือหลวงพ่อใหญ่วัดลำพญาของเรานี่เองนะครับ เหรียญของผมนะครับ เหรียญเนื้ออมตะครับ จะไม่ติดเลขหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะมีเหรียญสวยๆที่ติดเลขหนึ่งก็มีครับผม เป็นการกดบล็อกนะครับผม โอเคครับ นี่ครับ นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูขอบตัดนะครับ นี่ฮะ อาจจะมองไม่ชัดเดี๋ยวผมซูมให้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปซูมไว้ให้นะครับ โอเค นะครับ โอเคครับ นี่ครับเหรียญเนื้ออมตะนะฮะ ต่อไปนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลไฟนะครับผม เนื้อทองแดงกระไหลไฟนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เนื้อทองแดงกระไหลไฟนะครับผม จะสังเกตง่ายๆครับจะมีเขาเรียกอะไรนะครับ ค่าไฟรอบๆนะครับนะฮะที่ยังไม่หลุดนะครับ นี่ฮะมันจะวิ่ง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 ครับ นี่ครับผม สังเกตนะครับว่าเหรียญทองแดงครับ จะติดเลขหนึ่งครับ จะติดตัวอักษรทุกๆตัวเลยนะครับ ที่ชัดๆเลยนะครับ จะเขียนเหรียญก็เหมือนกันครับ เป็นพระครูประสุทธิ์สังฆกิจนะครับ จะมีความชัดที่สวยงามนะครับ เหรียญนะครับ ทั้งสองบล็อกทันท่านนะครับ บอกก่อนนะครับ ทันท่านแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ผมดูให้ดูขอบตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะครับ นี่ฮะ อาจจะมองในกล้องไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็ ลงไว้ให้นะครับ นะฮะ ตัวตัดของอัลปาก้ากับตัวตัดทองแดงจะคล้ายๆกันครับ ครับผม เพราะบล็อกเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมีคนถามว่าแล้วมีเนื้อทองแดง มะขามเปียกไหม ที่สีเหมือนกับมะขามเปียก มีครับมี อันนี้เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งครับ ของทองแดงกระไหลไฟก็จะมีเรียกว่ามันปู แต่อีกอย่างอีกเหรียญนะครับ จะเป็น เนื้อมะขามเปียกเลยครับ ที่ กระไหลไฟหลุดหมดแล้วนะฮะ นี่ครับ จะเป็นสภาพงี้ครับผม นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ขอบตัดจะเหมือนกันหมดนะครับ สังเกตที่ตัวตัดดีๆนะฮะ นี่ครับ เหมือนเดิมก็เหมือนกันครับ นี่ ครับ โอเคนะฮะ นะครับผม โอเคครับ แล้วก็จะมี บล็อกขยื่นอันนี้ มันก็บล็อกเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะกดขยื่นนะครับ ผมเลยนำมาให้ชมเหมือนกันครับ นี่ครับบล็อกขยื่น นะครับผม นี่บล็อกขยื่น เห็นไหมครับ อันนี้จะขยื่นแบบว่า ไปริมเลยครับ ทางริมนะฮะ นะครับ นี่ครับ อันนี้มาเอามาให้ชมนะครับผม เพื่อเป็นการศึกษานะครับผม โอเคครับ นี่ฮะ เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วจะมีคนถามว่า แล้วสภาพสึกดูยังไง สภาพสึกครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ก็ดูขอบได้ครับ ดูขอบได้ครับ แล้วก็ดู ความ คล้ายคลึงนะฮะ อันนี้จะขยื่นนะครับ จะขยื่นบนนะครับ แต่ว่าสึกมากครับผม นี่ครับ สังเกตดูเนื้อนะครับ นะครับผม นี่ครับ สังเกตดูเนื้อดูอะไรให้ดีครับผม ก่อนที่จะ พิจารณานะครับ โอเคครับ นะครับผมนะ อันนี้ก็ปี22เหมือนกันครับ นี่ฮะ สังเกตที่ขอบตัดครับจะเหมือนกันหมดเลยนะครับผม นะครับ นี่ครับผม ก็หวังว่านะครับว่าสิ่งที่ผมให้ความรู้ไปอาจจะไม่มาก หรืออาจจะน้อยไปก็ขออภัยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผมนะ
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ